ดอกกระหล่ำจากที่บ้านนะคะ เด็ดมาสดๆร้อนๆหมดแล้วค่ะ ไม่มีละ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ต้มเลย ผักก็ต้มรวมกันหมดเลย ซี่โครงหมูค่ะ วันนี้ต้องไปฉีดวัคซีนนะคะ เข็มที่2นะ ทำกับข้าวไว้ค่ะ ต้มไว้อย่างนี้เลย พอกลับมาก็จะได้มากินด้วย ลูซี่ เดี๋ยววันนี้ไปอยู่กับคุณย่านะคะ เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปในเมืองไปฉีดวัคซีนนะ ไป vamos โอ้ย อ่ะไป รอคิวนะคะ คนเยอะมากเลย ของรถเป็นรอบบ่ายนะ แต่ว่าคนเยอะ แต่ยังว่าแหละ มันจะได้แบบว่า เนี่ยเป็นสถานที่มาฉีดนะ ต้มทิ้งไว้นะคะ ไฟอ่อนๆนะ ชั่วโมงหนึ่งได้ <laughs> ออกมาถือว่าโอเคเหมือนกันนะคะ กินกันแบบนี้นะง่ายๆ ต้มใส่เกลือธรรมดาเองค่ะ กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรถก็จะไปรับลูซี่นะ ตอนนี้ให้มิสเตอร์ไปนอนหลับค่ะ เพราะว่ามิสเตอร์ เหมือนแบบอาการวันที่2ของการฉีดนะเนาะ ก็จะเบลอๆหน่อยอะก็เลยบอกว่าเออไปนอนไปแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วค่ะมิสเตอร์นะ รถก็ ปวดหน่วงๆแขนนิดนึงนะคะ นะ ถือว่าอาการยังไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ปวดหน่วงๆเฉยๆ นึบนึบนึบอะค่ะนะ เหมือนยามันกำลังซึมซาบเข้าไปในร่างกาย โอเค ไปรับลูซี่กัน Hola.
Justo le iba a cambiar el pañal.
Así.
Iba ahora mismo.
Hola, ¿qué tal?
Dile que a ver qué hay aquí. Dile.
¿Qué? <laughs>
Ahí no hay para agarrarse, no hay nada.
¿Comió todo?
No, comió solo
Ah.
el huevo. Los espaguetis no quiso ni probarlos.
Ah. Sí.
Nada, no quiso, no quiso, no quiso. Por aquí, que te vas a caer.
Ah.
Ven, cariño.
โอ้ย ปูพื้นใหม่กันหมดเลยนะคะ นี่บ้านพ่อแม่มิสเตอร์นะ
Y por aquí, mira.
ปกติมันจะเป็นพื้นธรรมดาใช่ป่ะ อันนี้คือทำกระเบื้องหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ
Cuidadito.
นี่
Por ahí.
ตรงทางขึ้น นะ ทำใหม่หมดเลย
Ven.
นี่มันก็จะโอเค ไป ที่
¿Quién hay ahí?
อันนี้เป็นที่จอดรถนะคะ
Ven, ven, que está todo revuelto, ven. Vamos a buscar las frutitas.
ไป
Vamos.
ไปเก็บลูก
Falta por aquí todo, la plaqueta.
ไปเก็บลูกพลัม
Ven.
เนี่ยถือว่าโอเค นะ แต่ก่อนมันแบบว่าเป็นพื้
No, deja los guantes, que son del señor.
นแบบไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยเรียบนะ ไป ดูสิ vamos
Cuidado.
Está todo revuelto, no se puede ni pasar.
ไป Sí, agua ไป
<laughs>
Vamos.
Ala, está todo patas. Hoy deja los tenis de abuela.
No.
Esos son de abuela para ir al campo,
No, no, ไป Vamos. Vamos a coger frutas.
cuando está mojado.
โอ้ยดู ลูกแพร อันนี้เป็นลูกแพรที่แบบรถไม่ค่อยชอบกินในลูกนี้มันไม่ค่อยโอเคโอ้โหดกจนกิ่งย้อยเลยอะ
Tía.
ไปดูลูกแพร ลูกแพรอีกต้นหนึ่งที่ชอบกินมากนั่นไงต้นเล็ก
Mira, ven.
อันนี้ ลูกพลัม ลูกพลัมกำลังสุกเลย
Cogemos frutitas.
โอ้ยดกมาก ปีนี้ดก
Mira, así, aquí. No, hay que guardar aquí. ¿No?
No.
Está verde como un demonio y está comiéndola.
<laughs>
Ven aquí, Lucía, toma, anda. Ven.
Mira, mira las frutitas.
มาแล้วมาแล้วโอ้โหลูก
Lucy, no.
Mira cuántas, mira.
ใหญ่ด้วย
Ven aquí.
Grande también
Cuántas. Mira, esta está blandita para ti.
อุ้ย Grande ลูก ใหญ่
Sí, que son grandes.
ลูกใหญ่ด้วยนะปีนี้
Sí. Aquí la ma.
Mira la frutita tirada.
Échale un pa, mamá. Pa. No.
La fruta
เนาะ เนาะ
tiradita.
Me cachina, activa.
โอเค
Ok. Sí.
Frutitas, qué ricas.
Baby shark, tiri, tiri.
Baby shark baby shark.
Vio un avión, ¿verdad que vio un avión?
Baby shark, tiri.
Vio un avión grande.
Ahí te voy, ahí te voy.
<laughs>
Ahí te voy. Ahí te voy.
Mira, mira. Kylie, a ver, ¿te limpio las sandalias? No, pues ahora te las limpio.
อ่ะ ให้คุณย่าทำความสะอาดรองเท้าให้
¡Hala! Todas limpitas.
รองเท้าเปื้อน
¡Hala! Mira cómo está todo muy sucio.
ไป ไป vamos a casa.
A pa casiña con papá. A decir adiós a papá. Que se va a trabajar.
Lucy. Adiós.
Que te cae ahí con las manos
No metas en la boca.
todas sucias.
Vamos ไปเร็ว
Mira, lleva las manos llenas.
Chao chao chao.
Chao, chao. ¡Hala! Adiós.
Lucy, tiene caca.
<laughs>
Me cachi, me cachi.
¿Qué era eso? ¿Un avión?
Adiós, Lucy.
Era un avión.
Chao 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 chao. ไป vamos.
Que venía un coche. Dile adiós.
มาจะถึงบ้านแล้วลูก เร็วเข้าบ้าน ก๊อกก๊อกก๊อกกัน ป๊าป๊าอยู่ไหม จ้าเอ๋มา Vamos. Ven. Chao, chao. Chao, chao. เนาะปิดประตูปิดประตู ปิดประตู ปิด โอเค ไป Vamos a casa. ถึงบ้านกันแล้วค่ะเฮ้ยร้อน อ่ะลูซี่ชิมลูกนี้ลูกลูกนี้นิ่มละอ่ะชิมสิลูก ไม่ชิมโอ้แม่ชิม จ้า เป็นสีเหลืองนะคะพันธุ์นี้นะ
Bis.
อืม
Bis.
อืม อืม เนื้อมันฉ่ำมากมันแบบว่ามันสดชื่นนะมันหวานอ่ะ กินได้ถ่ายง่าย ลูกไหนบ้านเราอะเนาะ
Aquí. Aquí.
Muy bien.
Aquí. Aquí.
Aquí estoy.
Aquí.
อันนี้ก็อร่อยนะรสชอบกินดิบๆนะอันเนี้ยมันเป็นลูกแพร กินเหมือนฝรั่ง พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ลูกเล็กอร่อย
Two, three,
Uno, ¿sí?
Dos,
Dos,
tres, tres,
tres y
A,
cuatro, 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 cinco.
Bien. Tuku, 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 bien.
หนูไม่กินเลยเหรอ ชิม
Bien.
อืมอืม
No, no, no.
เอาสองลูกเลยเหรอ มาลูกนี้แม่ ลูกนี้มันก็นิ่มเนี่ย หนูก็กัดได้เนี่ย อร่อยนะฉ่ำมากเลย ซี่ชอบเนี่ยกินแล้วได้ถ่ายง่ายด้วยนะไอ้ผลไม้ตัวเนี้ย ลูกพลัมอะค่ะ นะพอคือมันเป็นลูกดิบอย่างเงี้ยก็จะเรียกเป็นลูกพลัมอะนะพอมัน เอาไปผ่านวิวัฒนาการกลายก็เป็นแห้งๆก็กลายเป็นลูกพรุนอะนะก็จะเรียกเป็นลูกพรุน
Buka.
ตกใจเลย บอกสิอร่อยค่ะ อร่อยเว้ยอร่อย ก็กินประมาณ6ลูกได้นะ ตั้งแต่ตอนไปเด็ดมา <laughs> อดใจไม่ไหว เอาลูกนิ่มๆลูกแข็งนี่ก็อร่อย ออกเปรี้ยวๆเลย